เฮ้ย
ใช่ปะวะ
หน้ามันกูเลย หน้ามันกูเลย
ไม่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 
คืออะไร
มึงต้องไม่เหมือนกู โอ้โหถ้ากูหน้าถ้ากูหน้าเหมือนมึงนี่เหมือนรองเท้าคู่หนึ่งเลยเนี่ย อีเวนหน้าเป็นรองเท้าแตะเลย
ฝาแฝด
เฮ้ย
เฮ้ย มึงใช่ไหมวะ
ไอ้โพทอง โพทอง
เออ
เออมึงแน่เลย
กู ปอกแก้ว
เออเออ
เฮ้ยมึงนี่เอง
มึงจัดการมันเลย
มึงอย่าไปยอมมันกูไม่ยอมมันอยู่แล้ว
มึงต้องสู้
คนเนี่ย
เพราะมันนี่แหละทำให้มึงเดือดร้อนมึงต้องติดคุกเพราะมัน
มัน
มึงใครเนี่ย
เอามึงตบกูทำไมเนี่ย
ไอ้
มึงใครเนี่ย
กูพ่อกูพ่อมึงนะ
ไอ้นายต้องกูกูไอ้แสวงหากู
โอ้โห
กูอยู่นี่มึงจำไม่ได้
มึงอย่าไปหลงกลมันเชียวเดี๋ยวกูจะพูดปั๊บมันหน่อย
ไอ้มึงเนี่ย
เออ
เหมือนมันเนี่ย
เออ
แล้วเมียมันทักผิดใช่ไหมแปลก
เออ
แต่เมียอีนั่นทักกูเหมือนมันนะ
ก็แหมเหมือนเหมือนกันหรือเปล่าล่ะมึงมีตามันก็มีตามีจมูกมันก็มีจมูก
อย่างมึงมันฝาแฝดในเรื่องคือฝาแฝดกูก็ต้องฝาแฝด
ใช่ไง
คือกูต้องเหมือนมัน
ถูกต้อง
เดี๋ยวต้องไปต้องไปเกาหลีทำหน้าใหม่แล้วกู
กูจะบอกให้นะ ไม่รู้ว่าอารยาเป็นใครแต่เนื้อตัวแน่นตึกเลยกูจะบอกให้กูทั้งกอดกูทั้งขยิบตา
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเว้ย ว่าก้านตองเป็นใคร แต่เท่าที่ดูแล้วคงจะป่วยหนัก
ทำไม
ปอดบวมซะเหลือเกิน
เฮ้ย
มึงทำอะไรเนี่ยกู
อยากจะรู้มึงก็ไปถามเมียมึงสิ กูเนี่ย
ไอ้โพแก้ว
เต็มเหนียวอ่ะ
ไอ้โพแก้ว
อะไรวะ
มึงเกทับมันไปดิของเราแค่ปอดบวมของมันบวมทั้งตัว บอกเขาไปดิ
เมียกูฉีดโบท็อกเว้ยให้เลียวแต่เมียเมื่อฉีดไขมัน
โอ้โหมึงพูดอย่างนี้ต้องเจอกู
ไปทำไมทำไม จริงๆมึงมึงพาเมียมึงมามึงพาเมียมึงมา แล้วมึงเจอกู
เฮ้ยเมียมึงสวยสดใส จริงนะไอ้โพแก้วกูเห็นเมียมึงแล้วช่างพองแผ้วผิวพรรณ
รวดเดียวเลย มึงนี่หรือวะ ไอ้โพทอง มึงนี่มันต้อง ทำชั่ว มึงแอบมาตีท้ายครัว มึงทำชั่วเท่านั้น ระหว่างโพ ทั้งสองต้น
ใครจะโค่นโค่นก่อนกันเฮ้ยหยุด หยุด
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็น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  มึงก็ห้าวไอ้นั่นก็เงียบเงียบ มึงเป็นพี่เป็นน้องกันได้ไงวะ
ตากูต่อย
มึงใจเย็นมึงใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเว้ยอย่าเพิ่งใจร้อน
ฟังมันก่อน มึงฟังมันก่อน
ที่มึงโมโหร้อนขนาดนี้แสดงว่ามึงน่ะคงจะกลัวเมียมากเลย
ที่มึงโมโหร้อนขนาดนี้
ไอ้จีผายเอ้
มึงกลัวเมียใช่ไหมมึงถึงได้มาโวยวายแบบนี้แสดงว่ามึงนี่เกิดมาเสียชาติเกิดคนที่กลัวเมียเสียชาติเกิด
ย มึงพูดอย่างกับมึงเนี่ยไม่กลัวเมีย
นะ คนอย่างกู
มึงพูดจริงเหรอ
เฮ้ย อย่าพูดคำว่าเมียให้ได้ยินดิวะ
เอ็งนั่งคุยนั่งคุยนี่นี่กูเจอไอดอลเลยนะกูเจอมึงเลยนะเนี่ย
มึงเอาวิชาจากกูไป
ไหนไหนมึงลังอะไรไหนดิ
มึงโพแก้วใช่ไหม
เออดิ
เราหน้าตาเหมือนกันแสดงว่าแบบมันต้องเป็นพรหมลิขิตเพราะฉะนั้น
เอ้ยมานั่ง
มึงต้องเอาวิชาจากกูไปเพื่อ
มันยังไงวะมึงอัดอัดตันใจอะไรมึงบอกกูดิ
คำว่าเมียนะ
เออ
มันไม่สมควรที่จะเอามาอยู่เหนือของพวกเราได้
เออว่ะ
สำหรับกู
เป็นไง
ไอ้น้องเอ้ย เมียเนี่ย
อืม
เปรียบเสมือนช้าง
เออ
ช้างเท้าหน้าตีนส้นตีนเปรียบเสมือนส้นตีน
ไอ้ไอ้นี่ไอ้มึงไม่ต้องย้ำก็ได้ไอ้เหี้ยพระเอก
ทำไมอ่ะ
เออแล้ว
เฮ้ยมึงอย่ายุ่งได้ไหมเพื่อนคนเขาจะคุยกันเขากำลังจะสอนวิชากันอยู่
เปรียบเปรียบเสมือนอะไรนะ
ส้นตีน
เหรอ
ช้างอะเท้าหน้าด้วยเขาบอกนะ
จริงเหรอแล้วมึงกลัวไหมเมียมึง
เออ โอ้โหมึงมาตรงหน้านี่
เอาสมมติถ้าอยู่ตรงหน้ามึงมึงจะพูดอะไรสมมติถ้าเมียมึงเดินมาปุ๊บอยู่ตรงหน้าเนี่ยชี้หน้าด่ามึงเหรอเฮ้ยไอ้พวกทองมึงว่าไง
โดนแน่ โดนกู
บอกเฮ้ยไอ้โพทองไอ้นาสตีน
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นเมียกูกูตบล่วงเลยนะนี่กูตบล่วงเลยนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย เขาบอกไอ้ไอ้โพทองโอ้ยมึงกล้าด่ากูเหรอเดี๋ยวกู พ่นยางใส่มึงนะ
นี่เมียไม่ใช่ของโคก
เฮ้ยมึงถือว่าสุดยอดเลย
เฮ้ยแล้วไอ้น้อง
มีคำพูดอะไรอยากจะบอกเมียที่อัดอั้นตันใจเลย
ก็อย่างที่กูเปรียบเปรยไงไม่ได้ยินนะ ว่าเปรียบเสมือนช้างเท้าหน้าใช่
มึงสมกึกสมกักดูมึงกลัวเมียว่ะ มึงสมกึกสม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพื่อน
มึงสมกึกสมกักอ่ะ
มึงมึงเป็นใครเนี่ย
อ้าวกู
เพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนกู
มึงบอกเลยเฮ้ยมึงบอกเพื่อนอะไรมึงต้องบอกพ่อ
พ่อพ่อกูพ่อกู
เปรียบเสมือนส้นตีนกูดิเปรียบเสมือนส้นตีน
เปรียบอะไรนะ
ส้นตีน
ส้นตีนเหรอ
ส้นตีน
ตีนเหรอฮะ
โอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้โห
ฉันเหมือนอะไรฮะ
ไอ้ไอ้เหี้ยรถยี่ห้ออะไรยูเทิร์นไวจัง หมุนทั้งตัวเลย
เปรียบอะไรเมื่อกี้เปรียบฉันว่าอะไร
อย่าอย่าอย่าเหมือนท้องเท้าหน้าจ้ะ
เอาเขาหน้า
เท้าหน้าเท้าหน้า
เมื่อกี้พูดแบบนี้เหรอ
ใช่
นี่ถ้าเกิดว่าฉันรู้อีกนะพวกแกเนี่ยนะ อยู่ไกลและขี้นินทาฉันนะเดี๋ยวแกเจอฉันเช็คบัญชีแน่
จะบอกให้นะแม่ผัวเมียทุกคู่
ทำตัวดีๆนะ
ผัวนินทาเมียไม่กลัวเมียบ้างพอถึงเวลาก็โดนตบโดนตีกูนี่คนจริง
มึงพูดเป็นเล่นไป
เอาจริงไหม
เอาแบบไม่ต้องคุยแบบไม่ต้องมาคิดว่ากูเป็นพี่เมียไม่ต้อง
เอาแบบอนาถตั้งใจเลยนะ
เอาแบบเรื่องจริงอะ
ดูกูไว้ดูกูไว้
ยัง
แต่ตอนเนี้ย
คือคือพูดกันถึงสเปคกูก่อนดีกว่า
เอาสเปคมึงเลย
สเปคกูนี่ต้องขาวสวยหมวยอึม
เอาแล้วที่มึงมีอยู่อะ
น้องมึงเนี่ยนะ เอาเรื่องฟันก่อน
เออฟันเป็นไง
ฟันนี่เหมือนกระถางลูกลัง
เฮ้ย
ถนนสร้างไม่เสร็จเป็นหลุมเป็นบ่อมึงดูดิน้องมึงเอาบุญรวดไปดัดฟันแล้วนะ
เฮ้ยมาดัดฟันที่ร้าน
นี่เอาไว้เหมือนหมานะแต่นั่นเหมือนหมานะ
เอาล้อมลวงกันนะ
มึงดูตูดน้องตูดฟีบนมใหญ่
เออ
สมส่วนไหม ไม่สมส่วน
ก็เรากูมาอย่างนี้
ลักยิ้มนี่คุณนึกว่าเอาแบบว่าน้ำลงไปเป็นตุ่มเป็นโอ่ง
เฮ้ยแต่แม่กูตูดใหญ่นะ
จริงเหรอ
ถ้าแม่กูในตูดงี้
อุ้ยชิบหายเล็กจังเลย
นี่เฉพาะรูตูด
อย่าขี้ไปนอนดอกลำโพงนี่ไอ้ชิบหาย
โอ้โหเหี้ยวนะไปขี้หลังหมู่บ้าน
เป็นไง
เป็นบ่อน้ำเสียงตุ้มวิ่งกันทั้งหมู่บ้านแล้วว่าเด็กตกน้ำเปล่าหรอกแม่กูไปนั่งขี้
ทำไม กูอยากจะเลิกกับเมียแต่ว่าติดว่าเป็นน้องมึง
เฮ้ยมึง เอาแค่ถ้าเกิดว่าถ้ามันมึงจะบอกเลิกมันมึงจะพูดไง
เราไปกันไม่ได้
เฮ้ยมึงจะพูดเราไปกันไม่ได้ไม่ได้มันมันเบาไป
ทำไม เหรอ
เอาให้หนักอะเอาแบบว่าให้มันเจ็บช้ำน้ำใจไม่พูดไง
อีเวนมึงกับกูไม่สมควร
กูลุกขึ้นแล้ว
ไม่สมควรคู่กัน
กูต้องลุกขึ้นแล้ว
มึงกับกูไม่ควรเจอกัน ฮะจัดการเลย ด่าใคร ด่าเมียเหรอ รับหลังด่าเมียเหรอฮะเก่งนักเหรอ จัดการเลยพวกเนี้ย
อยากจะรู้นะไปไหน ไปไหน เออทั้งพี่ทั้งน้องมัดรวมกันได้
ใช่พวกกูพวกพระเอก
ด่าเมียเหรอฮะ
เมียจ๋า
พูดสิ
ไม่ได้ด่าเมีย
ฟันเป็นยังไง
ฟันเรียงเป็นเม็ดข้าวโพดเชียว สวยเลยอ่ะไปติดเสร็จปุ๊บโอ้วัยรุ่นเลยอ่ะเหมือนแบบเฟชชี่อ่ะเฟชชี่เกิร์ล
ก้นเป็นยังไง
โอ้โหก้นนี่แหม งอนเชีย
หน้าอกล่ะหน้าอกเป็นยังไง
โอ้ยเดาดิสวยสวย
เออเดี๋ยวฉันนะมึงนะเดี๋ยวกูจะตีหัวแตกเลยนะ
กูเคยเจอเมียมึง เมียมึงเนี่ยกูถามจริงมึงมึงกลัวไหม
นี่กูจะพูดเลยนะกูจะบอกให้กูได้มันมานี่กูคิดว่าเป็นพ่อกูนะนี่มึงมานั่ง
เฮ้ยเป็นเรื่องจริงเหรอ
มึงดูสภาพมันสิ
มันเจอกูมันทักกูเป็นมึง
แต่อีก
ขนาดรูปร่างมือกูมันยังแยกแยะไม่ได้อะ
มึงดูจมูกมัน
ทำไม
จมูกใหญ่ยังก็เหี้ยอะไรดูสภาพโอ้โหแล้วดูศัลยกรรมนี่มันศัลยกรรมแล้วนะ
ทำอะไรมาวะ
โอ้โหฉีดหมดนะดูสภาพได้แค่นี้ ควาย
เอาเขาบอกหน้าเขาธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาตินึงยังไม่สวยอ่ะ
โอ้โห ถ้าเกิดแบบอยากจะเลิกไหมเอาจริงอยากจะเลิกไหม
นี่กูจะบอกให้กูไม่ได้ชอบมันกูก็เป็นตูด เข้าใจไหม วันนั้นกูคิด
เป็นตุ๊ด เป็นตุ๊ดเหรอเป็นตุ๊ดเหรอ
มันตูดยาว
โอ้ยตายแล้ว
ใจเย็นพี่
โอ้ยตายแล้วตายเลยตายเลย
ตายเลย
ขอหัก
คอหักคอหักโอ้ยไม่จ่ายไม่จ่ายค่าตัวแล้วไม่จ่ายค่าตัว
ตายหนีนี่เหรอ
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย
เปล่าจ้า
เมื่อกี้มันทำอะไรเมีย
กูจะกู้ศักดิ์ศรีให้กับเมียกู
จะจัดการให้
เอาอย่างนี้
กู้ศักดิ์ศรีให้น้องมึง
มึงเป็นลูกผู้ชายกับตัวจริงหรือเปล่า
ตัวจริงแน่นอนเว้ย
ไอ้โพทอง
เออ
มึงเป็นลูกผู้ชายตัวจริงหรือเปล่ากูคุยกับใครวะ
กูว่ากระทิงแดงลูกชายตัวจริง
เฮ้ยมึงเป็นลูกผู้ชาย
เออ
งั้นมึงสองคนต่อยกันเลย
ต่อยยังไง
ต่อยกันแบบประชาชนชาวบ้านเลยแบบใช้กับกำลังแต่ใช้แบบศิลปะแม่ไม้มวยไทย
อย่างมึงจะให้แบบมวยสากลอย่างนั้นนะ
เอาแบบมวยเลยมวยเอาแบบมวยสากลเลยอะ
ได้เลยแล้วเวทีอะ
เวทีตรงนี้ไง
แล้วใครจะเป็นกรรมการ
กูเป็นกรรมการเอง เออนะกูเออกูรู้แล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวใครเป็นกรรมการ
กูเป็นกรรมการ
เฮ้ยเป็นเพื่อนกันนะเข้าข้างกันนะ
นี่จะขี้โกงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่มีขี้โกงนี่ขี้ตรงเป็นท่อเลย
สู้ๆนะพี่นะ
เมื่อกี้กองนะ
ไม่โกง มา
จัดการไปเลยพี่
เปลี่ยนเปลี่ยนชุดเลยเปลี่ยนชุดเป็นนักมวยเลย เฮ้ยอย่าอย่า
เฮ้ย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 
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวเต้
ไอ้พวกแก้วไม่เกี่ยวนะถึงกูจะเป็นเพื่อนมึงแต่กูไม่เข้าข้างมึงนะ
ใจเย็นนะพี่นะ